สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บุ๊คจะพามาทำเมนูทูน่าคอร์นสลัดสูตร healthy กันค่ะ สูตรนี้ทั้งไขมันต่ำ โปรตีนแน่น ไฟเบอร์สูง แถมอร่อยขั้นเทพไม่แพ้เจ้าดังเลย ซึ่งวิธีทำเนี่ยบอกเลยค่ะว่าง่ายสุดๆ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นส่วนผสมของน้ำสลัดค่ะ บุ๊คจะประยุกต์สูตรให้ healthy สุดๆ แต่ยังคงความอร่อยอยู่นะคะ ก็จะมีไข่แดงต้มสุกหนึ่งฟองค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มความมันๆนัวๆนะคะ แล้วก็จะเพิ่มไขมันดีด้วยเนาะ ต่อมานะคะ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยใช้น้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับน้ำสลัดของเราให้เปรี้ยวอร่อยมากขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มกลิ่นแล้วก็รสชาติสักหน่อยนะคะ ด้วยมัสตาร์ดหนึ่งช้อนชาค่ะ แต่ถ้าไม่มีหรือว่าไม่ชอบกลิ่นเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะพริกไทยป่นค่ะ ใส่เนี่ยจะช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็ความเข้มข้นให้อร่อยขึ้นได้เยอะเลยค่ะ สุดท้ายขาดไม่ได้เลยก็คือโยเกิร์ตค่ะ อันนี้เนี่ยบุ๊คใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือจะใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตก็จะดีมากเลยค่ะ จะช่วยให้เนื้อเนี่ยข้นเหนียวแล้วก็มีโปรตีนมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนของผักสลัดเนี่ยบุ๊คก็จะใส่นี่เลยค่ะ สับปะรดค่ะ บุ๊คจะเลือกสับปะรดแบบหวานฉ่ำเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความหวานจากธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นแครอทหั่นเต๋าต้มสุกค่ะ ถั่วแระญี่ปุ่นนะคะ ข้าวโพดต้มค่ะ ซึ่งผักรวมสามสีแบบนี้เนี่ยถ้าใครหาซื้อยากเนี่ยก็ซื้อแบบผักรวมสามสีแช่ฟรีซนะคะ ที่ขายตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยเอามาเข้าเวฟได้เหมือนกันเลยค่ะ สะดวกมากๆเลย สุดท้ายนะคะ โปรตีนของเราปลาทูน่าในน้ำแร่ครึ่งกระป๋องค่ะ ส่วนผสมเนี่ยก็มีแค่นี้เอง มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการใส่ไข่แดงลงไปในชามผสมนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว พริกไทยป่น โยเกิร์ต มัสตาร์ด แล้วก็คลุกคลุกคลุกคนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ผักลงไป ถั่วแระญี่ปุ่น แครอท ข้าวโพด สับปะรด ทูน่า แล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้ทูน่าคอร์นสลัดสุด healthy มากๆ ทั้งไขมันต่ำโปรตีนสูงกินแล้วดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินผักใบๆเนี่ยแนะนำนะคะ ลองกินผักแบบนี้ก่อนนะคะ สลัดแบบนี้รับรองว่ากินง่ายอร่อย ถูกปากแน่นอนค่ะ เมนูนี้บอกเลยว่าอร่อย healthy บุ๊กกี้ confirm ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย